สวัสดีครับ พบกับ Adul Eat All Channel นะครับ วันนี้ เราพาคุณมากินข้าวหมูแดงเจ้าดังเจ้าอร่อยที่อำเภอบ้านโป่งนะครับ ร้านตาต๊ะครับ อยู่บริเวณ ปากซอยแสงชูโต 3 ครับ ตามไปครับ นี่ครับปากซอยถนนแสงชูโตซอย 3 นะครับ แล้วก็เดินไปประมาณอีกสัก 60-70 เมตรนะครับ มาถึงร้านนะฮะ ข้าวหมูแดงบ้านโป่งนะครับร้านตาตะเนี่ยร้านตาตะ เดี๋ยวเราเข้าไปนั่งในร้านกันครับ แล้วครับนี่เป็นข้าวหมูแดงรวมนะฮะ ก็สั่งมาทีเดียวเลย2จาน แล้วก็อันนี้เป็นข้าวหมูกรอบนะครับ โอเคครับเราไปรับประทานกันครับ ว่าจะอร่อยสมคำล่ำลือหรือเปล่า สั่งก๋วยเตี๋ยวแคะมาซดน้ำนะฮะอันนี้เขาอยู่ในบริเวณร้านเดียวกันนะครับร้านตาตะข้าวหมูแดงครับ
เส้นที่ก็อยู่
นี่หมูกรอบนะฮะ
อยู่โรงแรมริเวอร์
นี่ครับ กรอบดีนะ เกี๊ยวสังกะสีอ่ะ ก็ฝากไว้นะครับร้านตาตะ ร้านดังนะครับ แห่งอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีนะครับอยู่ข้างๆถนนแสงชูโตซอย 3ครับ ฝากเอาไว้ร้านอร่อยนะครับ ราคาไม่แพงด้วย ไปแล้วครับบ๊ายบาย